องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดอบรมให้ความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 2554 เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2554 เวลา 10 นาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานกล่าวเปิดการอบรมโครงการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 2554 โดยมีนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายจิรศักดิ์ทอทิพย์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายมานพลีลาสุธานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายไกลวุฒิคุมบานรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสวัสดิ์มัชชาเวชสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสนธยาสุนทารักษ์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ตเข้ารวมณโรงแรมโบสลากูนรีสอร์ทอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตสำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.อิสมาแอลอาลีผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีผู้แทนจากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเจ้าหน้าที่จากท่าอากาศยานภูเก็ตรวมทางคณะแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน230 คน
โรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้เปิดแล้วแล้วก็มีบริการหลายอย่างเพื่อพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ต ครับก็เลยเมื่อเช้านะครับเครื่องบิน delay ประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ผมเชื่อนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้กำหนด แม้กระทั่งเวลา เพราะงั้น พี่น้องที่มาร่วมอบรมในวันนี้นะครับถือว่าเป็นผู้มีบุญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าอัลเลาะห์ได้เลือกท่าน ท่านเป็นผู้มีความพร้อม ทั้งร่างกายทั้งทรัพย์สิน ทั้งจิตใจที่จะเดินทางไปแสวงบุญ ผมคิดว่ามีหลาย ล้านชีวิตนะครับที่อยากจะไปแต่ไม่มีโอกาส บางครั้งคนที่มีความพร้อมนะครับมีเงินมีทองเยอะแยะ แต่ก็ไม่ได้ไป เพราะว่าอัลเลาะห์ยังไม่เปิดทางให้เขา พวกเราที่มาในวันนี้นะครับผมเห็น หน้าตานะครับทุกคนนะครับถือว่าพวกเรามีบุญเป็นอย่างยิ่งก็ผมรู้สึกยินดีนะครับผมเรียนท่านรอง นะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษานะครับ ท่านรองสอธรรมก็ตามนะครับท่าน เจียศักดิ์ก็ตามบอกว่าผมขอมา พบปะกับผู้มีบุญทั้งหลายนะครับด้วยตัวเอง อยากแสดงความยินดีนะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่จะกลับ มา เป็นทูต นำสิ่งดีที่ท่านไปพบ ระหว่างที่ท่านไปแสวงบุญ ท่านจะได้รับการทดสอบมากมาย ท่านสามารถมาเล่านะครับท่านสามารถ แบ่งปันนะครับสิ่งดีที่อัลเลาะห์ให้ท่านได้เห็น ผมคิดว่า ท่านจะรับสิ่งดีมากมายแก่ครอบครัวแก่ตัวท่านเอง
ทางด้านนายจิรศักดิ์ ถอทิพย์ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าการประกอบพิธีฮัจญ์เป็นหลักการหนึ่งของศาสนาอิสลามที่กำหนดให้ผู้ที่มีความสามารถเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้โดยต้องเป็นมุสลิมที่มีสุขภาพแข็งแรงสติปัญญาสมบูรณ์มีทรัพย์สินเพียงพอในการใช้จ่ายโดยไม่ต้องเป็นหนี้สินและเดือดร้อนบุคคลที่ต้องรับผิดชอบและเส้นทางที่จะเดินทางไปจะต้องปลอดภัยหากผู้ไปประกอบพิธีฮัจญ์ไม่ได้เตรียมตัวให้มีความพร้อมทางร่างกายและจิตใจขาดความรู้และขั้นตอนการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติศาสนากิจของการประกอบพิธีฮัจญ์อาจจะทำให้การประกอบพิธีฮัจญ์ไม่สมบูรณ์ดังนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงได้เห็นความสำคัญของการดังกล่าวจึงได้กำหนดจัดทำโครงการอำนวยความสะดวกผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ประจำปี 2554 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เดินทางได้มีความรู้ความเข้าใจตลอดจนทราบถึงขั้นตอนในการประกอบพิธีฮัจญ์ที่ถูกต้องและทราบถึงแนวทางและวิธีการปฏิบัติตนในเรื่องของสุขภาพอนามัยรวมถึงการเตรียมความพร้อมตลอดจนการปฏิบัติตนในช่วงของการไปประกอบพิธีฮัจญ์เพื่อเตรียมการเดินทางรวมทางอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์และญาติที่ไปรวมส่งผู้เดินทางและเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติตามหลักศาสนาของชาวไทยมุสลิม